เมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้เกิดเรื่องชวนพิศวงขึ้นหนึ่งเรื่อง เมื่อในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2023 นัมฮยอนฮีผู้ได้รับยกย่องให้เป็นราชินีฟันดาบ ได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่าจะแต่งงานกับทายาทนอกสมรสรุ่นที่ 3 จากตระกูลแชโบ ซึ่งอายุน้อยกว่าเธอ 15 ปี มิหนำซ้ำ สาเหตุยังเป็นเพราะว่าเธอท้องลูกของอีกฝ่ายเสียด้วย แต่ไม่ถึง 3 วันหลังจากนั้น เช้าตรู่วันที่ 26 ตุลาคม นัมฮยอนฮีก็บอกว่าตัวเองถูกคนสะกดรอยตาม หลังจากที่ตำรวจมาถึง ก็พบว่าคนที่สะกดรอยตามในคำบอกเล่าของเธอนั้น ก็คือจอนชังโจ ลูกสาวคนเล็กจากตระกูลแชโบ ว่าที่เจ้าบ่าวที่เธอเพิ่งประกาศต่อสาธารณะเมื่อ 3 วันก่อนนั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็คือเรื่องของพวกเขาสองคนค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนัมฮยอนฮี ตัวละครฝ่ายหญิงของเรากันก่อนนะคะ เธอเป็นคนตัวไม่สูง แต่กระโดดได้ไกล คุณครูพละเลยแนะนำให้เธอเรียนกีฬาฟันดาบ และเพียงไม่นาน เธอก็ได้เป็นนักกีฬาฟันดาบประเภทฟอยล์และได้รับเกียรติให้เข้าอยู่ในทีมชาติเกาหลีใต้ ต่อมาเธอยังคว้าเหรียญเงินจากโอลิมปิกปี 2008 ที่ปักกิ่งมาครองได้สำเร็จด้วย แม้ว่าจะไม่ใช่เหรียญทอง แต่สำหรับเกาหลีใต้ นี่คือผลงานที่ไม่เลวแล้ว แถมนัมฮยอนฮียังมีหน้าตาค่อนข้างสะสวย ด้วยเหตุนี้เธอเลยได้ฉายาว่า ราชินีฟันดาบของเกาหลีใต้ หลังจากที่อำลาทีมชาติ เธอก็ผันตัวไปเป็นโค้ชรวมถึงทำงานบริการสาธารณะด้วย ขณะเดียวกันก็แต่งงานกับกงเฮียวซอก นักกีฬาปั่นจักรยาน และให้กำเนิดลูกสาว1คนเมื่อปี 2013 ตอนแรกก็เป็นแค่เรื่องราวทั่วๆไป แต่นึกไม่ถึงว่าอยู่ๆเรื่องก็จะพลิกล็อกในเดือนสิงหาคมปี 2023 จู่ๆนัมฮยอนฮีก็หย่ากับสามี แล้วอีก2เดือนต่อมา เธอก็แถลงกับสื่อมวลชนว่าตัวเองจะแต่งงานกับจอนชังโจ ลูกชายคนเล็กของตระกูลแชโบตระกูลหนึ่ง ทั้งคู่มีลูกกันแล้ว พร้อมกับเปิดรูปคู่ ในระหว่างการสัมภาษณ์ จอนชังโจอ้างว่าเกิดที่สหรัฐอเมริกา เป็นลูกนอกสมรสรุ่นที่ 3 ของตระกูลแชโบ เรียนจบศิลปะการบังคับม้า จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ปัจจุบันกำลังสร้างตัวที่เกาหลีใต้ และกิจการที่กำลังสร้างก็คือ คลาสอบรมมารยาทและจิตวิทยาการกีฬาเด็ก ซึ่งไม่ต้องถามเลยว่าคลาสดังกล่าวทำอะไรบ้าง คาดว่าแม้แต่ตัวจอนชังโจเองก็ไม่รู้ จอนชังโจรู้จักกับนัมฮยอนฮีผ่านการเรียนฟันดาบ จากคำพูดของจอนชังโจ พอเขารู้จักกับนัมฮยอนฮี ชีวิตเขาถึงได้ชิมอาหารประเภททักบันหรือกักบับเป็นครั้งแรก และไม่นานหลังจากนั้น จอนชังโจในฐานะอนาคตมหาเศรษฐี ก็ให้ความสนใจนัมฮยอนฮีผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเหมือนเศรษฐีในละคร ส่วนนัมฮยอนฮีเองก็ตอบรับอย่างดี เธอพาลูกสาวที่เกิดกับอดีตสามี ย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของจอนชังโจ หลังจากที่ข่าวแพร่ออกไป ชาวเน็ตเกาหลีใต้ผู้อยากรู้อยากเห็น ก็เริ่มค้นประวัติของจอนชังโจ อยากจะดูว่าลูกชายคนเล็กของตระกูลแชโบรายนี้ มาจากตระกูลไหนกันแน่ ผลปรากฏว่ายิ่งค้นข้อมูลก็ยิ่งเยอะ ยิ่งค้นเรื่องราวก็ยิ่งซับซ้อนทำเอาชาวเน็ตเกาหลีใต้พากันแยกไม่ออกว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ ในตอนเริ่มแรก มีเพียงแค่ชาวเน็ตที่อ้างว่า รู้จักกับจอนชังโจ ลุกขึ้นมาเปิดโปงคำโกหกของเขา โดยบอกว่าจอนชังโจเกิดที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ สาขาที่เรียนคือเทควันโด ไม่ใช่ศิลปะบังคับม้า และที่สำคัญที่สุดก็คือ จอนชังโจคนนี้เป็นผู้หญิง แถมยังมีคนบอกอีกว่า จอนชังโจเคยแต่งงานแล้วเมื่อหลายปีก่อน นอกจากนี้ยังถึงขั้นมีบางคนพูดแบบตรงๆว่า จอนชังโจเป็นพวก 18 มงกุฎสำหรับเรื่องเหล่านี้ ราชินีนักฟันดาบนัมฮยอนฮีโพสต์ในอินสตาแกรมว่า เธอเชื่อมั่นในตัวจอนชังโจว่าที่เจ้าบ่าว และคนที่ปั่นข่าวลือในเน็ต จะได้รับหนังสือเตือนจากทนายความ ส่วนตัวจอนชังโจเองก็บอกว่า คาดการไว้อยู่แล้ว ว่าจะต้องเกิดเรื่องพวกนี้ เพราะตัวเองเจริญก้าวหน้าในกิจการที่ทำเกินหน้าเกินตาคนอื่น คำวิจารณ์บนอินเทอร์เน็ตพวกนี้มาจากบรรดาคู่แข่งทางธุรกิจ ตั้งใจดิสเครดิตเขา แต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับธุรกิจ ตอนนี้เลยไม่อาจอธิบายได้ แต่จะตอบทุกข้อสงสัยก่อนงานแต่งในเดือนธันวาคม เมื่อมองจากเวลานี้ จอนชังโจกำลังถ่วงเวลาแน่นอน แต่ Dispatch สื่อมวลชนเกาหลีใต้ ไม่รอให้ถึงวันนั้น โดยในวันที่ 25 ตุลาคม หรือ 2 วันหลังจากนั้น Dispatch ได้แชร์ออกมาว่า จอนชังโจไม่ใช่ลูกหลานแชโบ แต่ไม่ใช่นักกีฬาศิลปะบังคับม้า และไม่ใช่ผู้ชายด้วย แถมยังมีประวัติฉ้อโกงหลอกลวงอีกเป็นหางว่าว ซึ่งมีการเปิดเผยคำพิพากษาของศาลออกมาด้วย โดยในคำพิพากษาระบุว่า จอนชังโจ เกี่ยวพันกับคดีฉ้อโกงเงิน 7 คดี มูลค่าเกือบ 300 ล้านวอน หรือประมาณ 8,160,000 บาท สิ่งที่เหลือเชื่อก็คือ คดีทั้ง 7 คดีดังกล่าว เป็นเอกเทศจากกัน ไม่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเลย เรียกว่าเป็นตำราศึกษาศาสตร์แห่งการฉ้อฉลก็ว่าได้ เดือนเมษายนปี 2004 จอนชังโจรู้จักกับนางสาวเอที่เจจู จอนชังโจบอกกับอีกฝ่ายว่า พี่น้องภรรยาตัวเองเปิดบริษัทลงทุนผลตอบแทนสูง ลงทุนแค่ 3 ล้านวอน หรือประมาณ 80,000 บาท ครึ่งปีก็ได้ผลตอบแทน 5,000 ล้านวอน หรือประมาณ 130 ล้านบาทแล้ว นางสาวเออยากได้เงินก้อนโต เลยลงทุนไป 3 ล้านวอน แต่ไม่ทันจะถึงครึ่งปี จอนชังโจก็หอบเงินหายเข้ากลีบเมฆ เดือนกันยายนปี 2019 จอนชังโจใช้ตัวตนเพศหญิงทำความรู้จักกับนายบีทางออนไลน์ พร้อมกับขอนายบีแต่งงาน นายบีหลงเสน่ห์เข้าอย่างจัง และตอบตกลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานก็โอนเงิน 23 ล้านวอน หรือประมาณ 630,000 บาท มาให้จ่ายค่าห้องจัดงานแต่งงาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ต่างจากนางสาวเอ นั่นคือจอนชังโจหอบเงินหนีไปเช่นกัน ในเดือนเมษายนปี 2018 1 ปีก่อนเกิดเรื่องนายบี จอนชังโจอ้างตัวว่าเป็นครูฝึกม้าทำความรู้จักกับนายซีทางออนไลน์ และในวันหนึ่ง จอนชังโจก็บอกกับนายซีว่าตัวเองไม่ทันระวังทำอานม้าของลูกค้าพังนายซีไม่พูดพร่ำทำเพลง โอนเงิน 990,000 วอน ประมาณ 27,000 บาทมาให้จอนชังโจทันที ต่อมาจอนชังโจยังบอกอีกว่า เธอทำให้ลูกค้าสูญเสียม้า จำเป็นต้องชดเชยเงินให้มากกว่าเดิม นายซีเลยโอนเงินไปให้อีก 3,800,000 วอน หรือประมาณ 100,000 บาท สุดท้าย จอนชังโจก็ใช้สารพัดเหตุผล หลอกเงินนายซีไปได้ทั้งสิ้น 57 ล้านวอน หรือประมาณ 1,550,000 บาท แล้วก็เหมือนเช่นเคย จอนชังโจหอบเงินหายเข้ากลีบเมฆเดือนมิถุนายนปี 2019 จอนชังโจที่อ้างตัวว่าเป็นทายาทแชโบรุ่นที่ 3 ประกาศรับสมัครเลขา พอนางสาวดีเห็นประกาศก็สมัครเข้ามา จอนชังโจบอกกับนางสาวดีว่า เธอต้องจ่ายเงินมาก่อน 80 ล้านวอน หรือประมาณ 2,180,000 บาท เพื่อนำมายกระดับเครดิตของนางสาวดี นางสาวดีเลยโอนเงินมาให้จอนชังโจ 72 ล้านวอน หรือประมาณ 1,960,000 บาท แล้วจอนชังโจก็หอบเงินหนีไป เดือนกันยายนปีเดียวกัน จอนชังโจที่อ้างว่าเป็นทายาทแชโบรุ่นที่ 3 แต่ไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกา รู้จักกับนางสาวอี ผ่านทางอินสตาแกรม จอนชังโจอ้างว่าตัวเองช่วยนางสาวอีลงทุนที่สหรัฐอเมริกาได้ ต่อมาจอนชังโจก็ใช้เหตุผลว่าต้องการเงินค้ำประกันมาหลอกให้นางสาวอีโอนเงินไปถึง 34 ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 16 ล้านวอน หรือประมาณ 440,000 บาท ส่วนจุดจบก็เป็นเหมือนคนอื่นก่อนหน้านี้ ในเดือนสิงหาคมปี 2019 จอนชังโจยังคงอ้างเหมือนเดิมว่าเป็นแชโบรุ่นที่ 3 เกิดที่สหรัฐอเมริกา และได้รู้จักกับนางสาวเอฟพร้อมอ้างว่าตัวเองสามารถช่วยให้นางสาวเอฟหางานที่สหรัฐอเมริกาได้ แล้วหลอกเงินไป 680,000 วอน หรือประมาณ 20,000 บาท พอนางสาวเอฟรู้ตัวว่าโดนหลอกก็รีบฟ้องร้องต่อศาลทันที จอนชังโจเลยสร้างตัวตนเจ้านายชาวอเมริกันที่เดิมทีต้องการจ้างงานนางสาวเอฟขึ้นมาอีกคน พร้อมขู่นางสาวเอฟว่าธุรกิจของเขาสูญเสียเงินก้อนโตจากการผิดสัญญา และฟ้องร้องคดีของนางสาวเอฟร้องขอให้นางสาวเอฟจ่ายชดเชย ผลปรากฏว่านางสาวเอฟก็ยังคงโอนเงินไปให้อีกครั้ง จอนชังโจปลอมเป็นบุคคล2คน หลอกเงินจากนางสาวเอฟไปได้ทั้งหมด 4,950,000 วอน หรือประมาณ 130,000 บาท ส่วนคดีสุดท้ายนั้นไร้สาระกว่าเพื่อน เพราะจอนชังโจยืมเครื่องนวดราคา 500,000 วอน หรือประมาณ 14,000 บาทไปจากนางสาวจี แล้วไม่ยอมคืนมาจนถึงทุกวันนี้ ในเดือนธันวาคมปี 2020 จอนชังโจถูกตัดสินจำคุก 2 ปี 3 เดือน และเพิ่งออกจากเรือนจำมาเมื่อช่วงตรุษจีนปี 2022 หลังจากที่ข่าวแพร่กระจายออกไป เรื่องน่าขันก็เกิดขึ้น รายงานข่าวของ Dispatch ฉบับนี้เผยแพร่ในวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2023 นัมฮยอนฮีที่เคยออกมาแก้ตัวแทน ก็วิ่งไปแจ้งความในคืนนั้น ว่าตัวเองถูกจอนชังโจสะกดรอยตาม ตามรายงานข่าว ครอบครัวของนัมฮยอนฮีรีบไปที่คฤหาสน์ของจอนชังโจทันที หลังจากที่เห็นข่าวของ Dispatch พวกเขาฉวยโอกาสตอนที่จอนชังโจไม่อยู่บ้าน กล่อมนัมฮยอนฮีและพาเธอกลับบ้าน ขณะเดียวกันนัมฮยอนฮีก็บอกเลิกจอนชังโจ พอจอนชังโจรับรู้ก็ฉุนขาด แล้วมาที่บ้านแม่ของนัมฮยอนฮีในตอนกลางคืน เธอกระหน่ำทุบประตูอยู่นาน พร้อมกับคิดที่จะพังเข้าไปด้วย ทางนัมฮยอนฮีเลยแจ้งความ สุดท้ายตำรวจเลยพาตัวจอนชังโจไป แต่เช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ได้รับการประกันตัว อย่างนั้นคู่รักคู่นี้รู้จักกันได้อย่างไร ในวันที่ 9 มกราคมปี 2023 จอนชังโจรู้จักกับนัมฮยอนฮีจากการเรียนฟันดาบ จอนชังโจอ้างว่าเรียนฟันดาบก็เพื่อไปต่อสู้กับอีลอน มาร์กส์เพียงไม่นานนัมฮยอนฮีก็ตกหลุมผู้ชายที่อยากจะสู้กับอดีตบุคคลที่รวยที่สุดในโลกคนนี้ เธอรู้จักอีกฝ่ายได้2 สัปดาห์ ก็ลากนักเรียนของตัวเอง ควักนาฬิกาเรือนหนึ่งออกมาอวดว่า ดูสิ นาฬิกาเรือนนี้ทั่วโลกมีแค่10 เรือนเท่านั้น โอ้ จะรับไว้ดีไหมนะ ปวดหัวจัง นัมฮยอนฮียังบอกกับนักเรียนอีกว่า จอนชังโจรวยจริง ถึงกับวางแผนจะลงทุนกับโรงเรียนฟันดาบเพื่อเธอด้วย ผ่านไปไม่นาน ในวันที่ 24 มกราคม ทั้งคู่ก็ควงกันไปเที่ยวเกาะกวม และในวันที่ 7 มีนาคม ทั้งคู่ก็บินไปฟันดาบเท้าเปล่าบนชายหาดเมืองบาร์เซโลนา ซึ่งนัมฮยอนฮีเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า ตัวเธอคบหากับจอนชังโจจริงจังตั้งแต่เดือนมีนาคม ดังนั้นเท่ากับว่าเธอนอกใจสามีแน่นอน ในวันที่ 17 มีนาคม จอนชังโจเอาที่ตรวจครรภ์ปลอมให้นัมฮยอนฮี ซึ่งปรากฏว่าผลเป็นบวก นั่นทำให้นัมฮยอนฮีเข้าใจว่าตัวเองตั้งท้อง ในวันที่ 6 เมษายน จอนชังโจซื้อรองเท้าเด็กแบรนด์เนมให้นัมฮยอนฮี1คู่ วันที่ 25 เมษายน นัมฮยอนฮีไปตรวจครรภ์ผลปรากฏว่าเธอไม่ได้ท้อง แต่นัมฮยอนฮีคิดเอาเองว่าเด็กหลุด เดือนตุลาคม จอนชังโจใช้ที่ตรวจครรภ์ปลอม หลอกนัมฮยอนฮีให้เข้าใจว่าตัวเองท้องอีกรอบ และเรื่องราวหลังจากนั้นก็คือจอนชังโจถูกเปิดโปง และนัมฮยอนฮีแจ้งความจับคนรัก ช่วงเวลาที่ทั้งคู่คบกัน จอนชังโจแสดงได้แนบเนียนมาก เธอไม่เพียงพานัมฮยอนฮีไปเที่ยวรอบโลก ยังชอบจ้างผู้ชายมาแต่งสูทดำเป็นบอดี้การ์ดของตัวเองด้วย นอกจากนี้เวลาอยู่ต่อหน้านัมฮยอนฮี เธอก็ใช้เงินแบบไม่เสียดายเลย เธอไม่เพียงซื้อนาฬิกาหรือของฟุ่มเฟือยให้กับนัมฮยอนฮีเท่านั้น แต่ยังซื้อรถเบนท์ลีย์ให้อีกหนึ่งคัน รวมถึงข้าวของต่างๆนานาที่นัมฮยอนฮีไม่เคยอวด แต่เราพอจะเดาได้บ้าง วันที่ 4 พฤศจิกายน ตำรวจเปิดเผยว่านัมฮยอนฮีส่งมอบสิ่งของให้ทางตำรวจ 48 ชิ้น ซึ่งรวมถึงรถเบนท์ลีย์ ทอง ของใช้ฟุ่มเฟือย และอื่นๆ บางคนอาจจะอยากรู้ว่าทำไมอยู่ๆนัมฮยอนฮีถึงส่งมอบของพวกนี้ให้ทางตำรวจ สาเหตุเป็นเพราะว่าหลังจากที่จอนชังโจออกจากเรือนจำก็เริ่มหลอกลวงฉ้อโกงคนอื่นอีกครั้ง เมื่อเรื่องนี้มีผู้คนรับรู้มากขึ้น ผู้เสียหายที่ออกมาแจ้งความก็มากขึ้นตามไปด้วย จนกระทั่งถึงตอนนี้ตำรวจยืนยันแล้วทั้งสิ้น 12 คดี การหลอกลวงฉ้อโกงของจอนชังโจพัวพันบุคคลอื่นถึง 20 คน มูลค่ารวมถึง 2,600 ล้านวอน หรือประมาณ 70,840,000 บาท มูลค่าของการหลอกลวงครั้งนี้สูงกว่าครั้งก่อนถึง 10 เท่า จอนชังโจถูกตำรวจจับกุมอีกครั้งเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2023 ปัจจุบันยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ สำหรับบทลงโทษของเธอในครั้งนี้ยังจำเป็นต้องรอคอยต่อไป แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือนัมฮยอนฮีเองก็ถูกฟ้องเช่นกัน คนที่ฟ้องร้องเธอคือผู้ปกครองของนักเรียนที่เธอสอนฟันดาบให้ก่อนหน้านี้ สามีภรรยาคู่นี้ถูกจอนชังโจหลอกไปมากกว่า 1,100 ล้านวอน หรือประมาณ 30 ล้านบาท พวกเขาอ้างว่าตัวเองโอนเงินไปให้นัมฮยอนฮี ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่านัมฮยอนฮีเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่นัมฮยอนฮียืนกรานว่าตัวเองเป็นเพียงผู้เสียหายเหมือนกัน พร้อมกับร้องขอให้ใช้เครื่องจับเท็จเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง นอกจากนั้นเธอยังโพสต์ใน Instagram อีกว่าตัวเองอายุ 42 ปีแล้ว ตลอด 26 ปีของการเป็นนักกีฬา ลำพังแค่การเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก็กินเวลาถึง 20 ปี เธอจึงขาดความรู้พื้นฐาน เธอถูกจอนชังโจหลอกลวงมาโดยตลอด เธอทำเพื่อประเทศมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขี้โกง ราวกับเป็นนักโทษ ถูกจำกัดอิสระ ไม่สามารถออกนอกประเทศได้ เธอกดดันมาก ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองยังจะยืนหยัดไปได้อีกนานแค่ไหน นอกจากนี้นัมฮยอนฮียังโพสต์บนอินสตาแกรมอีกว่า เอกสารต่างๆของจอนชังโจน่าจะเป็นของปลอม สำหรับเกาหลีใต้แล้วนั้น ถ้าเลขประจำตัวประชาชนขึ้นต้นด้วย 01 คือผู้ชาย แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย 02 คือผู้หญิง สิ่งที่เธออยากจะอธิบายก็คือ ตัวเธอถูกจอนชังโจหลอกจริงๆ ตัวเธอไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด แม้ว่าตอนนี้จอนชังโจจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ แต่ประวัติในอดีตของเธอยังคงโดนชาวเน็ตเกาหลีใต้แฉอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น จอนชังโจเคยจัดงานแต่งงานสุดหรูในวิลล่าบนเกาะเจจู เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2018 ลำพังแค่ค่าอาหารก็สูงถึง 150,000 วอน หรือประมาณ 4,100 บาทต่อหัวแล้ว ชุดแต่งงานก็สั่งตัดมาจากอิตาลีด้วยราคาสูงลิ่ว จอนชังโจเป็นเจ้าบ่าว ส่วนเจ้าสาวนั้นคือคุณป้าจากวงการเครื่องสำอาง จากคำบอกเล่าของผู้ร่วมงานแต่งดังกล่าว ตอนนั้นพวกเขาวางแผนจะย้ายไปอยู่ในวิลล่า3ชั้นบนเกาะเจจูหลังแต่งงาน แต่1ปีให้หลัง ทั้งคู่ก็เลิกรากันไป โดยมีสาเหตุคือ จอนชังโจใช้เงินเก่งเกินไป ทำให้การเงินของเจ้าสาวเสียศูนย์ เลยเลิกรากับจอนชังโจ ถึงแม้การแต่งงานกับคนรุ่นป้าจะทำให้ผู้คนอึ้งมากพอสมควรแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเรื่องให้ชวนอึ้งมากกว่านั้น นั่นคือในเดือนพฤษภาคมปี 2020 ระหว่างที่จอนชังโจรับโทษอยู่ในเรือนจำหญิงอินชอน เธอได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ผ่านทางการเขียนจดหมาย พอพ้นโทษออกจากเรือนจำแล้ว ทั้งคู่ก็จดทะเบียนสมรสกันในเดือนกันยายนปี 2020 และหย่ากันในเดือนตุลาคมของปีถัดมาบางทีประสบการณ์ชีวิตของจอนชังโจอาจจะโลดโผนเกินไป ชวนให้ชาวเกาหลีใต้สูญเสียความสามารถในการพิจารณาชั่วคราว จำเป็นต้องปล่อยวางบ้าง เลยมีสิ่งขบขันมากมายเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ตัวอย่างเช่น รูปภาพจอนชังโจถูกห้อมล้อมด้วยบอดี้การ์ดภาพนี้ ก็ถูกคนเอาไปคอสเพลย์ เนื่องจากเวลาที่จอนชังโจคุยโม้มักจะอวดภูมิหลังของตัวเอง ว่าเป็นไฮโซเกาหลีที่มาจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุนี้เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง เวลาที่คุยกับคนอื่น จอนชังโจจึงมักจะชอบพูดภาษาอังกฤษแบบแปลกๆ ปนอยู่ในประโยคเสมอ ภาพ capture บทสนทนาพวกนี้ก็ถูกคนล้วงเอามาแฉเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ประโยคที่ว่า โอเค อย่างนั้น next time ฉันไปหาคุณ หรือฉันถาม wife แล้วว่าได้ไหม เธอบอกว่าโอเค but your friend อยู่กับคุณ I am เชื่อเขา หรือ I am จุดๆๆก็ถูกชาวเน็ตเกาหลีใต้เอามาล้อเลียนด้วยเหมือนกัน ตามรายงานข่าว สาเหตุที่จอนชังโจเคยเน้นย้ำอยู่เสมอ ว่าตัวเองเป็นไฮโซเกาหลีใต้ที่มาจากนิวยอร์กก็เป็นเพราะตอนที่เธอเรียนมัธยมปลายที่อินชอน เธอชอบไปกิน pork chop ในร้านที่ชื่อว่านิวยอร์กนิวยอร์กเป็นประจำ เรียกว่ากินจนเข้าเส้น จอนชังโจเลยยึดมั่นใน character นี้เอามากๆ หลังจากที่ข่าวนี้ถูกแพร่ออกไป ร้าน pork chop ร้านนี้ก็มีชาวเน็ตว่างงานไม่มีอะไรทำกลุ่มหนึ่ง ไปต่อคิวกิน pork chop ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด จากตอนแรกที่ขายไม่ค่อยดี จนเจ้าของร้านคิดจะปิดกิจการในปีหน้า ตอนนี้วางแผนเตรียมขายต่อไปอีก100 ปีแล้ว เรียกว่าร้าน pork chop ร้านนี้ฟื้นคืนชีพได้เพราะ 18 มงกุฎ ปัจจุบันตัวคดียังไม่มีคำพิพากษาออกมา นัมฮยอนฮีจะโดนลงโทษหรือเปล่า ก็ยังไม่มีข่าวคราวเพิ่มเติม แต่สิ่งเดียวที่ยืนยันได้ก็คือ คลิปของเราหมดเวลาแล้วค่ะ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเราแล้วก็ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ